ฮัลโหลสวัสดีนะครับทุกคน นะฮานาโกะด้วยนะครับ <laughs> ฮานาโกะช่องใหม่ หมายสิฮานาโกะไทยแลนด์นะครับ แบบไฟถึงไหมเนี่ย วันนี้เรามาเล่น Clash of Clans กันนะครับ อันนี้เหลืออีก1 ชั่วโมงก็จะกลายเป็นบ้านแปดแล้ว สุดยอดไปเลย ก็ผมอยู่ลีก2นะครับผม สามารถแอดเพื่อนกันได้นะครับ <laughs> มีเสียงพัดลมก็ขออภัยด้วยนะครับ ไหวเปล่า เฮ้ยต้องดูแคนเขาก่อน โอเคแคนเขาไม่มีนะ เร็วเร็วเร็ว รีบตีอันนี้ให้เสร็จก่อน แล้วก็ ลงมาตีบ้าน เฮ้ยเขาอยู่ ลีก3เลยเหรอ อ๋อ ไม่ใช่สิ ลีก3มันก็ต้องอ่อนกว่าลีก2อยู่แล้ว นี่เรามาตบไก่แล้วเนี่ย <laughs> สุดยอด โอ้ เสียไปหลายตัวอยู่นะ แต่ก็เราแค่ต้องการโบนัสแคลนอะนะ น่าจะ แค่โบนัสแคลน ตอนนี้โบนัสแคลนเรามีแค่300,000เอง เขายังไม่ยังเฮ้ยคนออนไลน์แค่เราคนเดียวเอง แล้วนี่คือจดหมายการโดนตี บ้านแตก โหเขาตีเป็น ได้ 100% กัน เขามาตีบ้านผมอะบ้านผมอ่อน ใช้ 14,000 เลยล่ะ เดี๋ยวย้ายออกไปข้างนอกเลย ให้โดนตีตาย มีอยู่ประมาณนี้ไหม10 ตัวเหมือนเดิม อันนี้ก็ โอเคแล้วก็อันนี้ เอ้า มันยังเหลือเหรอ เราลืมมังกร2ตัว จบ โอเค ให้มังกรนี่เหรอ ปรุงยาอาคม ระหว่างรอมันเต็ม ก็มาอันนี้เลย ได้รับอัญมณี5 เม็ด จาก แล้วก็อีกอันนึง เรียบร้อย เงา จะถึงรางวัลแล้ว รางวัลผู้กล้าโล่ผงาด <coughs> ตายแน่หวังตายแน่ ซีมองทิ้งแน่ โดนไปแล้ว โดนบ้านะ ตุ้มตุ้มตุ้มเราต้องปล่อยจากด้านนี้ให้หมด ตุ้ม ตรงนี้ก็มีทำไมไม่เข้าฮะ ก็เป็นโรคเบาหวานนะ ไม่รอด อันนี้ก็น่าจะแพ้เหมือนเดิม <laughs> คือไม่แทบไม่มีอันไหนที่เราเล่นแล้วชนะเลย คือไม่มีแล้วผมชนะที่ผมชนะ 100% เนี่ยไม่มีเลยดูดิ ไม่มี เห็นไหม ไม่มี <laughs> ชนะ 100% คือก็เล่นเกม Clash of Clans เนี่ยผมตีบ้านไม่เป็นนะผม แต่คือถ้าถามว่า ผมเนี่ยชอบเล่น Clash of Clans ไหมก็เอ้า ใช่ชนะ โผล่วะเนี่ย หาผู้ต่อสู้มา ไม่น่าเลยเจอคนโหด สายรอบค่ะมา เขาไม่เห็นเขาไม่เห็น ปิ้วปิ้ว ปิ้วปิ้ว ปิ้ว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  ปิ้วปิ้ว โอเคแค่นี้ก็พอแล้วน่าจะไม่รอดนะผมวันนี้ น่าจะแพ้แบบขาดลอย ขาดลอยแบบไม่มีรอยต่อ ตุ้ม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  โอ้นี่มันอะไรกันเนี่ย นี่มันความแข็งแกร่งระดับไหนครับ ไม่นะ โอ้โหสองอัน จะไปรอดเหรอแพ้แน่นอนเจอบ้านโหดขนาดนี้ ไม่น่ารอดนะ มา เอ้าชนะ ได้แล้ว ลา ผู้กล้าโล่ผงาด โอเคกลับบ้าน ก็นี่ครับผม เดี๋ยวเราต้องเข้าแคลนไม่ใช่ ต้องเข้ามาในแคลนใช่ไหม แคลนของข้า เนี่ยผมอยู่อันดับ17นะผมแคลนนะผมว่าคนน่าจะยังไม่เต็มใช่ไหม คนน่าจะเต็มไปแล้วอ๋อเฮ้ยอีกน้อยนิดเดี๋ยวผมสร้างแคลนเองเลยดีกว่า ผมออกจากแคลนแป๊บนึง ออกจากแคลนมา ออกปึ๊บ แล้วก็สร้างแคลน ค้นหาแคลน แล้วก็ เดี๋ยวสร้างแคนตรงไหนนะ นี่ลองตรงนี้ ชื่อแคน ชื่อแคนขึ้นไม่ออกนะ ต้องเอา ผมว่าผมเอานี่ก่อนดีกว่า ใครทำอะไรตก บั๊กเรียบร้อย โอเคนะครับ แล้วนี่คือแคลนของผม Wi-Fi น่าจะหลุด อ่ะ โอเคผมได้สร้างแคลนแล้วนะครับผม เข้าใจแล้วนะผมนี่คือแคลนของผมนะผม ก็สามารถเข้ามาเล่นกันได้นะ สามารถคุยกันแบบสนุกๆได้เลยนะผม เดี๋ยว มันไม่ได้ใช่ไหม เพราะนี่มัน20ไง น่าจะตีแคลนไปเยอะนะผม เกมแคลนยังไม่มานะเลย โอ้โห17 16โอเคนะ ผมว่าผมตั้งอะไรผิดแน่นอนเลย นี่อย่างนี้ เลเวล3เหรอ เดี๋ยวอัพให้ เต็มยังนะ พลทหารเนี่ยเต็มยัง เต็มแล้วใช่ไหม โอเค เต็มแล้วก็ไปเลยกันรอบสุดท้ายกันเลยเนาะ ฮู้บ้าน โอ้ น่าจะไม่ไหวนะ ถ้าผมตีเล่นๆไปตีให้มันหมดไปเลย ลองดูแคนเขาไม่มีนะ ผมต้องโจมตีจากด้านไหนสักด้านหนึ่ง จากการดูแล้วน่าจะโจมตีจากด้านนี้ ปล่อยไปนะผม เอาไประเบิดอะไรตรงนั้นแล้ว เขาระเบิดข้างใน โอเคนะผมแล้วเราก็ ปล่อยยักษ์ไปเยอะๆให้หมดเลย ตอนนี้ก็ โอเค น่าจะไม่ชนะนะผม แต่ผมก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรนะผม น่าจะไม่รอดแล้วนะ เอ้าผลสรุปออกมาแล้วนะผมชนะ ก็โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ใครชอบคลิปนี้ก็ กดไลค์กันด้วยนะครับ ไม่น่าจะมีใครกดไลค์โอ้ได้ค่อนข้างเยอะนะผม บ๊ายบายนะครับทุกคน